สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับผมก็สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับผม เป็น 2 ตัวบนแล้วก็ 3 ตัวบนนะครับก็เป็น วิเคราะห์เบื้องต้นนะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็เป็นแค่สถิติทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับผม ก็ใช้สถิตินะครับผมมาคำนวณนะครับทางคณิตศาสตร์นะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็ในส่วนของเลขหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยนะครับ หลักร้อย นะครับ เดี๋ยวมาคุยกันก่อนนะครับผม ก็ในส่วนของนะครับเลขดับหลักร้อยนะครับผมเราใช้ทั้งหมด61นะครับผม นะครับก็ คือบางท่านอาจจะงงนะครับผมคือสูตรทั้ง61สูตรนะมัน ใช้ตัวเลข0ถึง9นะครับว่าสูตรไหนนะครับ ก็มันสูตรใกล้เคียงกันมากเลยสามารถหลุดด้วยกันทั้งหมดนะครับแต่สูตร นะครับที่เด่นที่สุดก็จะเป็นเลข8นะครับเพราะว่าใช้3สูตร มีแค่3สูตรนะแสดงว่ามีโอกาสหลุดนะก็ให้เป็นเลขเด่นนะครับ8นะครับผม2นะครับมี5 4มี5สูตรนะครับ7นะครับ7มี5สูตรนะครับ6มี6สูตรและ9มี9สูตรนะครับผม ก็เราจะใช้ตัว นะครับสูตรที่ เยอะที่สุดให้เป็นเลขดับนะครับก็จะเป็น0นะครับใช้9สูตรนะครับ1ใช้7นะครับ3ใช้7นะครับ5ใช้8นะครับผมเนี่ยแต่ทีนี้เลขเด่นมันเยอะนะครับผม เราจะใช้สูตรนะครับผม สูตรที่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับก็ ตั้งต้นของเราที่ใช้กันมาก็1มีนา ประมาณ1มีนาหรือว่า16มีนาปี62นะครับก็ทั้งหมด41 42งวดนะครับผม เราจะใช้สูตรที่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับก็ มีโอกาสหลุดน้อยนะครับ ก็จะเป็น4สูตรนะครับ ที่จริงสูตรมัน มีเยอะที่ยังไม่เคยหลุดนะครับแต่ตัวเลขมันซ้ำกันอย่างเช่น9 9 6 6อะไรเงี้ยผมก็เลยเอาตัวเลขนะครับมีแค่4ตัวเลขนะครับ ซึ่งสูตรที่ยังไม่เคยหลุดก็มีเยอะเหมือนกันแต่ตัวเลขมันซ้ำกันนะครับ ก็เอานะครับก็ได้เลข9นะครับเลข6เลข0เลข2นะครับผม9ตัดทิ้งนะครับผม นะครับเอาสูตรที่ยังไม่เคยหลุดมานะครับมาตัด นะครับก็สูตรนี้ก็ได้เลข9ก็ตัดเลข9ทิ้งนะครับให้เป็นเลขดับ ตัดเลข6ทิ้งให้เป็นเลขดับ ตัดเลข0ทิ้งก็คือดับอยู่แล้วไม่ใช่ตัดเลข2ทิ้งให้เป็นเลขดับนะครับผม ทีนี้มันเหลือ7นะครับ8 4นะครับเพราะว่า ทีนี้ผมก็จะเอา นะครับที่หลุด1ครั้งนะครับจากทั้งหมด42ก็จะเอา5 5ดับอยู่แล้ว1ดับอยู่แล้วทีนี้เอา7มาตัด ก็จะเหลือตัวเด่นแค่8กับ4ทีนี้เมื่อเอาบนดับบนทุกหลักมาตัดนะครับเอา4นะครับสูตรนี้นะครับ สูตรเลขดับบนทุกหลักนะครับ เอาสูตรนี้มาตัดนะครับสูตรนี้ ผิดแค่2ครั้งนะครับจากทั้งหมด42งวดผิด2ครั้งนะครับผิด2ครั้ง ก็เอาสูตรนี้มาตัด4ก็เหลือเด่น8ก็เหลือเด่น8นะครับตัด4ทิ้งก็เหลือเด่น8นะครับผม ก็เหลือเด่น8นะครับผม สูตรเลขดับบนทุกหลักนั้น มันหลุดปี62นะครับก็คือ หลุดวันที่16มิถุนายน62และก็วันที่1ธันวาคม62สูตรนี้หลุดแค่2ครั้งนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับทีนี้มันเหลือเด่น ตัวเดียวคือ8นะครับจากก่อนหน้านั้นนะครับเอา7ไปตัดนะครับก็เหลือ8กับ4นะครับผมแล้วทีนี้เอา4มาตัด ก็เหลือเด่น8นะครับผม นะ ในส่วนของ ทีนี้มาดูในส่วนของ10บน10บนดับแน่ๆคือ เลข0นะครับเพราะว่า14สูตรนะครับผม นะครับแล้วก็ตามลำดับเลยนะครับเลขเด่นก็คือ5นะครับ8 5สูตร9 5สูตร2 6สูตร3 6สูตร5 6สูตรนะครับก็ดับก็จะเป็น14ก็คือ0นะครับ14สูตรเลยอันนี้ดับชัวร์นะครับ1 8สูตร4 8สูตร6 8สูตร7 8สูตรนะครับทีนี้ผมจะเอา นะครับกลุ่มดับนะครับมาตัดนะครับก็ตัด4ดับอยู่แล้วไม่เป็นไรตัด0ดับอยู่แล้วไม่เป็นไร1ดับอยู่แล้วนะครับ9ก็ตัดนะครับเอา9ไปตัดนะครับ9ไปตัด ทีนี้ยังไม่เคยหลุด6 7 8 3นะครับ6นะครับผม6 7 8 3นะครับก็เหลือ2กับ5ที่เด่นนะครับผม เหลือ2กับ5ที่เด่นนะครับในส่วนของหลัก10บนนะครับหลัก10บนนะครับผม นี้มาดูในส่วนของหน่วยบน นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ0ดับชัวร์นะครับ11สูตร5ดับชัวร์นะครับ11สูตรนะครับ ไอ้10สูตรนะครับ2ดับชัวร์10สูตรนะครับ3 7สูตรดับนะครับ9 6 6 9 สูตรดับนะครับผมก็จะได้เด่นก็จะเป็น8นะครับ4สูตร9 4สูตร1 5สูตร4 6 7 6นะครับทีนี้ เอาในส่วนของสูตรดับสนิทนะครับผม สูตรดับสนิทเราก็ตัด9 5 8 2 4นะครับเอา9ตัด5ดับอยู่แล้ว8ตัดนะครับผม2ดับอยู่แล้ว4นะครับ8 9นะครับแล้วก็4ก็เหลือเด่น1กับ7นะครับ1กับ7แต่ในส่วน ของ ดับสนิท41งวดนะครับ07316นะครับ ก็จะดับหมดเลยนะครับทีนี้เราไม่เอามาคิดนะครับบางทีอาจจะหลุดงวดนี้ก็ได้นะครับ แต่ที่เด่นก็คือ1กับ7นะครับสังเกตนะครับ7 6สูตร นะครับแล้วก็1มี5สูตรนะครับ1มี5สูตรนะครับเนี่ย ครับ น่าจะมานะครับผม น่าจะมา1กับ7นะครับผมก็ได้1กับ7นะครับผม ตัวเด่นหลักหน่วยบนนะครับ1กับ7นะ แต่ที่ผมให้เน้นก็คือ1นะครับผม ทีนี้มาดูนะครับในส่วนของสำนักพิมพ์นะครับผม เดี๋ยวผมเพิ่ม7ไปก็ได้นะครับผมเพิ่ม7ก็ได้นะครับ เพิ่ม7ไปก็ได้นะ ไม่ตัดทิ้งนะครับ ทีนี้เรามาจับเลย8 2 1 8 2 1นะครับผม8 5 1เนี่ย8 2 1 8 5 1นะครับ4 2 1นะครับ4 5 1นะครับก็จะมี8 8 2 7นะครับผม เขียนเพิ่มก็ได้นะครับ8 2 7 8 5 7นะครับ4 2 7 4 5 7นะครับ ในส่วนนี้นะครับผมในส่วนของ2ตัวบน3ตัวบนนะครับผมจะเป็น2 1 5 1นะครับ2151นะครับ ปีพศนะครับผมปีพศนะครับ ก็จะ ลอตเตอรี่ น่าจะราคาแพง เราจะได้อย่างนี้ทีนี้เรามาเทียบครับมาเทียบสำนักพิมพ์นะ821ก่อนนะครับผม821นี่ชุดเล็กนี่เป๊ะเลยชุดเล็กนะครับ821นะครับ1 8 2 1 2นะครับผม ผมพูด3ตัวก่อนนะ3ตัว821มี2สำนักนะครับ821ทีนี้ อะไรเอ่ย851มาดูครับผม อันนี้ไม่มี8 8 5 1 1 มีแค่1นะครับ3ตัวก่อนนะ ทีนี้8 2 7 2 7 2 7ไม่มี7ไม่มีนะครับตัดทิ้งเลย นะพวก ปัก7นะครับปัก7ไม่มีนะครับผม ทีนี้851มีไหม มีแค่1 821มี2นะครับในส่วนของ3ตัวนะ421มาดูนะครับ421 4211 4212นะครับ2เหมือนกัน แล้วก็451 4511 4512โอ้โหเนี่ย4512 4212แล้วก็8212ที่สำนักพิมพ์มันชนกันมันตรงกันนะครับผมในส่วนของ3ตัวนะ นี่2ชุดนะครับมี2ชุดเท่ากันเลยครับ อันนี้มีแค่1ชุด นะครับ1ชุด1ชุด ทีนี้มาดู2ตัวนะครับผม2ตัว2ตัว21กับ51นะครับมาดู51มี1 51มี2 51มี3นะครับ51มี3นะ51มี3ทีนี้มาดู21นะครับผม อันนี้มี3ชุดนะครับที่ตรงกันทีนี้มาดู21 21มี1 21มี2 21มี3 21มี4 21มี4ชุดนะครับผม นะครับ ที่ลงท้ายด้วย7ตัดทิ้งเลยนะครับ นี่ นะครับ2ตัวให้แค่นี้ครับ2ตัวบนให้แค่นี้นะครับเป็นแค่ แนวทางเท่านั้นนะครับ3ตัว ให้ตัวนี้ นะครับ ไม่เยอะไม่เยอะนะครับเนี่ย ถ้าทั้งหมดก็มีแค่4ชุดนะครับไม่เยอะ เน้นๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าความคิดเห็นของผมนะเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางสถิติทางคณิตศาสตร์นะครับ มันตรงกันแล้วเอามาเปรียบเทียบมันตรงกันนะครับผม นี่ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นแค่แนวทางทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับผมเป็นสถิติทางคณิตศาสตร์นะครับผม ก็ มาแบ่งปันนะครับเอามาแบ่งปันนะครับผมถ้า ชอบก็ นำไปใช้นะครับนำไปแบ่งปันได้นะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไม่เป็นไรนะครับผมก็ มาแบ่งปันความคิดเห็นนะครับก็ แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับชอบไม่ชอบหรือว่าผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็วิเคราะห์เบื้องต้นนะครับก็ได้ นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ก็คือ ไม่เยอะครับซื้อได้เลยนะครับไม่เยอะไม่เยอะ4ชุดนี่2ชุดแล้วก็แถเอา เพิ่มล่างอันนี้คือล่างนะครับ นะครับผมใช้ ชีตตัวเก่านะครับในส่วนของอันล่างด้วยนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม